ชื่อใบเฟิร์นค่ะ เกิดบนพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ที่สุดในภาคอีสาน หมู่บ้านของใบเฟิร์นเต็มไปด้วยแหล่งเรียนรู้มากมาย คุณยายของใบเฟิร์นก็ทอผ้าไหม ลายที่สวยที่สุด เท่าที่ใบเฟิร์นเคยเจอมาเลยล่ะ สวัสดีจ้าทุกคนใบเฟิร์นเองค่ะมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการทอผ้าไหมลายสวยๆเขาเฮ็ดกันแบบใดตามใบเฟิร์นไปเบิ่งเลยจ้า ทุ่งเกษตรลาเวนเดอร์ของใบเฟิร์นก็กว้างใหญ่ไพศาล หลังเลิกเรียนก็มาฝีนน้องข้าวก่ำนี่แหละ ที่สำคัญบ้านเราก็มีอินเทอร์เน็ตด้วย นี่แหละคือเสน่ห์ของที่นี่
อ่ะใบเฟิร์นทำยังไงได้บ้าง
ขายออนไลน์
อ่าขายออนไลน์แล้วขายเวลาไหนตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะ นี่คือการใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ นี่คือคุณประโยชน์ของโซเชียลมีเดีย อย่ามองโลกออนไลน์เป็นโลกที่อันตรายอย่างเดียว เพราะว่าโลกปัจจุบันโลกที่เราอยู่เนี่ยก็อันตราย โลกออนไลน์ก็อันตราย แต่เราต้องรู้เท่าทันทั้งสองโลก
เป็นแถบสามส่วนค่ะ เป็นของผู้หญิง คือเสื้อของผู้ชายค่ะ เย็บได้นะคะไหม
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเบิ่งงานของบ้านพะแนงเนาะค่ะ ได้เห็นน้องใบเฟิร์นได้ลงคลิปในโซเชียลเนาะค่ะ ในเพจของบ้านพะแนงค่ะ ก็เลยว่าอยากมาเห็นสถานที่จริงว่ามันจะสวยงามแล้วก็ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดผ้าไหมนี่มัน มันเป็นจั่งใดค่ะ ก็เลยอยากจะมาให้น้องใบเฟิร์นพา พาไปชมแหน่ค่ะ
ค่ะ ตามน้องใบเฟิร์นมาเลยค่ะ ขอบคุณโซเชียลมีเดียนะ ที่ทำให้คนรู้จักหมู่บ้านของใบเฟิร์นมากขึ้น ขอบคุณคุณครูที่จุดประกายให้นำเอาโซเชียลมาใช้ประโยชน์ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างใบเฟิร์น เลือกที่จะเอาส่วนที่เป็นประโยชน์ของโซเชียลมาสร้างคุณค่าให้กับชุมชนของเรา เป็นแหล่งเรียนรู้บนโลกกว้าง บนโลกของอินเทอร์เน็ตที่ใบเฟิร์นเรียกมันว่า พะแนงวิทยา